ก็อินไฮบิด
อันนี้อี
มันนอก
พี สองครับผม
มันประมาณกับเอาติดเลยอะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าที่
Three.
ผู้เล่นหมายเลข สาม กิมาไรส์ กราเวล ลงเล่นแทน
Substitutions for Philippines. Players number seven, Dermot Dylan Chilwan is pressed by players number eleven, Cario Dolph Anthony Mixael.
ทีมชาติฟิลิปปินส์เปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยนำผู้เล่นหมายเลข เจ็ด เดอร์มุน ดิแลน ซิลวาน ออก และนำผู้เล่นหมายเลข สิบเอ็ด คาริยาดอฟ แอนโทเนีย มิซาเอล ลงเล่นแทน
อ่านไปนู่นแล้วเอาเลยแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาบุกมาแล้วจังหวะนี้
ต้องมาแล้วเหรอ มาบ่อยจังตรงนี้
โอ้ย
เออเออเออ
สนุกดู ดูเก่งนะ
Substitutions for Myanmar. Players number six, Chai Wanna Ong, is replaced by players number nineteen, Tulen Tun.
ทีมชาติเมียนมาเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยนำผู้เล่นหมายเลข หก ชายวันนะอ่อง ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข สิบเก้า ทูเลนตุน ลงเล่นแทน
Players number three, Sa Kan Chao, is replaced by players number twenty-one, Ok Kanai.
ผู้เล่นหมายเลข สาม ซาควานชาว ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเอ็ด โอกาไน ลงเล่นแทน
Players number seventeen, Ye Yin Piu, is replaced by players number seven, Mo Swe.
ผู้เล่นหมายเลข สิบเจ็ด เยยินพิว ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข เจ็ด โมเสว ลงเล่นแทน
เอาแล้วบุกแล้ว โอ้ย มุมนะครับของฝั่งเอ้ยของฝั่งเมียนมาหรือพม่าแหละ เตะจังหวะนี้อุ้ยไม่เข้า โอ้ล้มเอาแบบนี้ โอ้โอ้ทำไมเฮ้ยโฟกัส ตอนนี้ทำอะไรกัน
โคราชปีใหม่ หมดแล้วนะ
ยัง